เราชนะลงทะเบียนกลุ่มเปราะบางไม่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ต ไม่มีสมาร์ทโฟน รับเงินเยียวยา เจ็ดพัน บาท ขั้นตอนลงทะเบียนลงที่ไหนอย่างไรมาดูกันครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งฟังคลิปก่อนใครนะครับ ตามที่โครงการเราชนะรับเงินเยียวยา เจ็ดพัน บาทยังมีเพื่อนๆอีกกลุ่มที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์คือกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตที่จะทำการลงทะเบียนก่อนหน้านี้นะครับ และไม่สามารถใช้เงินผ่านแอปเป๋าตังได้กลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟน ผู้ไม่สามารถเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ตรวมถึงผู้สูงอายุผู้พิการ จะสามารถลงทะเบียนได้วันแรกในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และลงทะเบียนได้จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนสามารถไปลงทะเบียน ด้วยตนเองได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาหรือจุดบริการเคลื่อนที่ของธนาคารกรุงไทยโดยสามารถค้นหาได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารกรุงไทยหรือโทรสอบถามได้ที่ call center ธนาคารกรุงไทยโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สี่ สี่ เดี๋ยวฟักก้าจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับโดยหลักฐานสำคัญที่ต้องนำไปด้วยคือบัตรประชาชนที่เป็นแบบสมาร์ทการ์ด คือบัตรประชาชนแบบรุ่นใหม่แล้วถ้าไม่มีบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดต้องทำอย่างไรเพื่อนๆต้องไปทำบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดได้ที่สำนักงานเทศบาลสำนักงานเขตที่ว่าการอำเภอ หรือหน่วยบริการจัดทำบัตรประชาชนเคลื่อนที่ของกรมการปกครอง โดยข้อมูลสำคัญที่ต้องเตรียมไปนอกจากบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดแล้วได้แก่ชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชนข้อมูลสำหรับการติดต่อเช่นชื่อผู้ที่ติดต่อได้และเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ขั้นตอนการยืนยันตัวตนผ่านเครื่องมือของธนาคารกรุงไทยมีสี่ขั้นตอนคือเสียบบัตรประชาชนที่เครื่องของธนาคาร กำหนดพินหกหลักเป็นรหัสไปใช้จ่ายที่ร้านค้าเราชนะ ถ่ายรูปภาพใบหน้า ถ่ายรูปบัตรประชาชน ในส่วนนี้เจ้าหน้าที่ธนาคารจะจัดการให้เพื่อนๆทั้งหมดเลยนะครับเตรียมข้อมูลและบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดไปเท่านั้น หลังจากลงทะเบียนเรียบร้อยทางธนาคารจะนำข้อมูลไปคัดกรองตรวจสอบว่าผ่านเงื่อนไขหรือไม่ ถ้าผ่านเพื่อนๆก็จะได้รับสิทธิ์เลยครับจะได้รับเงินงวดแรกในวันที่ ห้า มีนาคม สอ พันห้าร้อยสิบสี่ จำนวน สี่พัน บาท และได้ทุกวันศุกร์สัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท จนครบ เจ็ดพัน บาทนะครับ ขอให้เพื่อนๆได้รับเงินกันทั่วหน้า และผ่านการพิจารณากันทุกคนนะครับ